เรามี guest มาเยอะมากนอกจากสมูทตี้นะคะ ยังมีเพื่อนๆ T-Pop ด้วย แล้วก็มี guest ผู้ใหญ่ทางฝั่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ใหญ่
ว้าวว้าวว้าวยามไม่ใหญ่แน่นะวิ วัสันวัสัน
ไหนไหนไหน ตอนนี้เราก็อยู่ด้วยกันมา จะครบ สอง ปีแล้วนะคะ มีใครอยู่กับ MXFRUIT ตั้งแต่วันเดบิวต์บ้างไหมคะเสียงหน่อย อ่าแล้วไหนมีใครเพิ่งมารู้จักกับพวกเราบ้างไหมคะ ขอดูมือหน่อย เฮ้ย สูงมากต้องมีสมูทตี้ตั้งแต่ สอง ปีที่แล้ว สุดๆยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะคะ ดีใจมากที่ได้เจอในวันนี้นะคะ
ข้างหลังหน่อยได้ไหมคะ คิดถึง
ข้างหลังข้างหลังร้องไห้ด้วยไหมคะ
ร้องค่ะ
ข้างหลังอะเหรอ
ร้องอะไร
คนตรงนี้แหละค่ะ
สกาวเดือนร้องไห้ค่ะ แต่ว่า ร้องไห้ค่ะ แต่ว่าไม่มีใครได้ยินเสียงหนูเลย พูดว่าอะไรคะ
โอ้
ใครจะร้องไห้ไม่เป็นไรนะคะ ถือว่าเขาอินไปกับพวกเรา เธออินไหม
อินสุด
แต่มีอยู่คนหนึ่ง Queen Never Cry ใครคะ
จริง มันจะมีคนหนึ่งที่เขาไม่เคยร้องไห้เลยชีวิตนี้
character แบบใครไม่ไม่ชอบร้องไห้ ทุกคนจิ้มได้ไหม character ใคร
ไม่รู้เลยแยกจากพวกกับไม่รู้เลย
ใครคะ
ใครคะชูมือหน่อยได้ไหมคะใครคะ
คนที่พูดอยู่อะค่ะ Queen Never Cry โรเชลไม่เคยร้องไห้เลยสักครั้งตั้งแต่เดบิวต์มา
No, you will never see me cry. เฮ้ย เหมือนมิเคล่าพูดไง
ฮะ
We never cry.
Never cry.
เขาเล่นมุกของเขาอะไร
เฮ้ย but วันนี้อ่ะเรามาฉลองวันเกิดของพวกเรา เรามา celebrate our second anniversary เราร้องไห้ไม่ได้
อ่ะฮะ
เราต้อง happy กันดิใช่ไหมคะ
Happy
เออ เราร้องไห้แบบ แบบแบบสวยๆนะ
อ่า
นิดนึงนิดนึงก็ได้แต่ Queen never cry หรอก
เราไม่ร้องไห้เพราะวันนี้คือวันเกิดของเราเรามา happy ถูกไหม
ต้อง celebrate กัน
เพราะฉะนั้นเราจะเข้าสู่ช่วง
ถูกไหม
เราจะเปิดเพลง Strawberry Ice Cream
เฮ้ยยังพูดไม่จบ
หนึ่งรอบ เพื่อตามหาสมูทตี้สี่คนที่เต้นได้มัน
อ่ะให้ฟังก่อนก็ได้ค่ะ
อ่าอ่าแป๊บนึงนะคะ
ที่สุด เพื่อมาโชว์สเต็ปบนเวทีกันแบบตัวต่อตัวกับ MXFRUIT งานนี้จัดเต็มกันได้เลย เพราะเรามีของขวัญสุดเซอร์ไพรส์ที่มีเพียงงานนี้เท่านั้น
นั่นแหละ
เสียงใครคะเนี่ย
เสียงปริศนา
เสียงปริศนามากเลย
อ่ะ ขอสรุปให้ง่ายๆเลยนะคะ เกมนี้เนี่ยมันเหมือน random dance เนอะ
Yes
ก็คือจะมีเพลง Strawberry Ice Cream เนี่ยเปิดขึ้นมาแค่หนึ่งรอบเท่านั้น
ใช่ครับ
แล้วจะมี staff เนี่ยมองนะคะว่าใครเนี่ยเป็นตัว G ที่สุด
สี่คน
สี่คนเท่านั้นนะคะ โอกาสของคุณมีแค่รอบเดียวเท่านั้น
ฮะคนแรกเลยเหรอ ว้ายตายแล้ว
ผู้ที่ได้รับเลือกนะคะสี่คนนะคะจะได้รางวัลเล็กๆ น้อยๆนะคะ
Yeah มีเซอร์ไพรส์แต่ขออุบไว้ก่อน
พร้อมไหมคะทุกคน
อย่าทำให้ MXFRUIT เสียใจนะคะ
อ่าอ่ะ
เขาบอกซ้อมเต้นแต่เมื่อเช้าเลยเรารอดู
โอ้โห
ค่ะ มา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 
ระหว่างนี้ ระหว่างนี้เราจะเดินกลับเวทีกันแล้วนะ
มามามา
นี่ขอเค้กหน่อยได้ไหมคะ
คุณใจคีค่ะ
โอ้โหโอ้ยค่ะอย่าบังนะ
ไหนพี่หมี
ค่ะวันนี้นะคะเราก็
ว้ายใหญ่มากเลยค่ะ
อยากจะมา เฉลิมฉลองนะคะ ครบรอบ สอง ปีของพวกเรา MXFRUIT นะคะ กับทุกๆคนนะคะ Smoothies แล้วก็ Guest แล้วก็เพื่อนๆ T-Pop ทุกๆคนนะคะ
อันนี้เป็นเค้กของทุกคนเนาะ
ได้
เป็นเค้กของทุกคน
เฮ้ยน่ารักจังเลย
ว้าย
So pretty.
เฮ้ย มีสตรอเบอรี่
I baked it.
ดีใจนะ
ฮะ
I baked I ทำเอง
เออยังไม่ได้ทำหรอก
ไม่ พี่มี
ค่ะเนื่องในวันเกิดของพวกเรา MXFRUIT นะคะ ครบรอบ สอง ปีก็ ไม่ขออะไรมาก ขอให้ทุกคนร้อง Happy Birthday ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
เมื่อกี้เราร้องให้ทุกคนฟังแล้ว ต่อไปตามทุกคนร้อง Happy Birthday ให้เราฟังบ้าง
ได้ไหมคะ ร้องพร้อมกันนะคะ
One, two, three. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. พี่คะ หนูว่ามันไม่เหมาะกับปาร์ตี้เลยจังหวะนี้ หนูขออีกจังหวะได้ไหมคะ
ชุดหนูสวยขนาด
เรามาเป่าเค้กร่วมกันไหมคะ
ก่อนที่ลมมันจะ
ได้เลย
เอ่อ
หน้า
เรามาปรับ
หนึ่งสองสามเฮ้ย
เราลืมอวยพรมาหรือเปล่า
นี่แหละต่อไปนี่แหละ
เรา ต่อไปไม่อวยพร
ค่ะก็ เนื่องในวันเกิดครบรอบสองปีนะคะของพวกเรา อยากจะอธิษฐานอวยพรร่วมกับทุกๆคนนะคะ ก็ ขอให้พวกเราทุกคนที่อยู่ณที่นี้นะคะ รักกันแล้วก็อยู่ด้วยกัน support กันไปอีกเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณ Smoothies ทุกๆคนเลย ไม่ว่าจะอยู่ตั้งแต่ day one หรือว่า day ไหนๆก็ Welcome to our family นะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับนะคะ แล้วก็หวังว่าเราจะอยู่ด้วยกัน นานๆ เรื่อยๆ อย่างนี้ไปอีกหลายๆปีนะคะ ขอบคุณมากจากใจเลยค่ะ
เรามาลงก่อน ไม่อยากซึ้งคำนี้
We never cry We never cry ไม่ใช่
เออ ค่ะ ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนที่มาวันนี้นะคะ มา celebrate วันเกิดของ MXFRUIT นะคะ ก็ต้องขอบคุณ เกสแล้วก็พี่ๆผู้ใหญ่นะคะ Smoothies ทุกคนนะคะ แล้วก็เพื่อนๆใน T-Pop นะคะ Thank you so much for coming to celebrate with us. It means a lot. แล้วก็ เฮ้ย อย่าเพิ่งซึ้ง ค่ะ ก็ ไม่ไม่เชื่อเลยว่ามันผ่านไปแบบเร็วมากนะคะ มันมันสองปีแล้ว Can you believe it? We've been we've been together for
Four years.
four years.
Five maybe.
ใช่ เราอยู่กันด้วยกันมานานมากนะคะ
Yeah.
แต่ว่าเราจะอยู่ในจุดนี้ไม่ได้ ถ้าไม่มี Smoothies ทุกๆคนเลยนะคะ so ขอบคุณมากเลยนะคะ Thank you for making our birthday really special.
ค่ะ Knomjean ก็ไม่รู้จะอวยพรอะไรนะคะ ก็ อยากให้ทุกคนนะคะมีความสุข เหมือนกับที่ทุกคน ทำให้พวกเรา MXFRUIT ทั้ง ห้า คนนะคะมีความสุขมาก ๆ เลยในฐานะศิลปินแล้วก็เป็นในฐานะเด็กคนหนึ่งค่ะ ก็ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะที่ อยู่เคียงข้างกัน แล้วก็ หนูรู้สึกว่า ในวันที่ยากๆของหนูเนี่ย แค่หนูได้พูดคุยกับทุกคน แค่หนูได้รับความรักจากทุกคน ได้คอมเมนต์ดีๆจากทุกคนก็มันทำให้วันนั้นเป็นวันที่ดี ได้มาก ๆแล้วสำหรับหนูนะคะ ก็ ค่ะก็อยากจะขอให้ทุกคนมีสุขภาพกาย แล้วก็สุขภาพใจที่แข็งแรงค่ะ ขอให้ ทุกคน มี part ความสุขในชีวิตของตัวเองที่นอกเหนือจากการที่ support พวกเราและรักพวกเราพวกเรา appreciate แล้วก็ เห็นคุณค่าของความรักที่ทุกคน support พวกเรามาโดยตลอด สอง ปีค่ะ ก็ขอบคุณที่เมตตาเอ็นดู พวกเราทั้ง ห้า คน ทั้งในฐานะศิลปินคนหนึ่งแล้วก็ในฐานะเด็กคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตปกติ แล้วก็มีความฝัน เหมือนกับทุกๆคนค่ะ ก็ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกคน มีความสุขกับพวกเราในวันนี้ ขอบคุณค่ะ
มีคนล้อหนูในหูด้วยว่างอแงอะ สำหรับหนูนะคะโอปป้าเพชรนะคะก็ วันนี้เป็นวันครบรอบสองปีของเรานะ
ใช่
ผ่านมาไวมาก ซึ่ง ดีใจมากนะคะที่มีครอบครัวเพื่อนๆทั้งห้าคนด้วย เอ๊ะหนูบอกว่าหนูจะไม่ร้องไห้ไงอะ แล้วก็มีเคสนะคะมีเพื่อนๆ T-Pop นะคะ นี่ค่ะ ใจค่ะ เราคอยให้กำลังใจกันตลอดเลย
ใช่
อาปอส่งมาบอกหนูด้วยว่าภูมิใจมากเลยหนูแค่อ่านแล้วหนูก็ร้องไห้แล้ว ขอบคุณนะคะ แต่ว่าแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทั้งสี่คนด้วยไม่ว่าแบบ ที่ผ่านมาเราเจออะไรก็ ขอบคุณมากที่ เราผ่านมาด้วยกันนะ
กว่าจะมีวันนี้ของเรามันไม่ง่าย มันไม่ง่ายเลยทุกคน
แต่ว่าเราเต็มที่เสมอเรา เราให้กำลังใจกันตลอดนะคะ แต่ว่าที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นสมูทตี้นะคะ หนูดีใจมากแล้วก็หนูเห็นทุกคนเวลาส่งอะไรมาให้หนูหนูอ่านตลอดนะ แล้วก็อยากให้ทุกคนแบบถ้าเครียดหรือว่าเป็นอะไรก็หันมาเจอ MXFRUIT ตลอดนะคะ แต่ว่าอยากให้ดูเราแล้วมีความสุขนะ เพราะว่าหนูทำตรงนี้ก็มีความสุขมากขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
คนสุดท้ายก็กดดันเลยค่ะ
ไม่ เดี๋ยว
เอ่ออย่างแรกเลยนะคะ หนูขอให้ คำขอของเพื่อนๆทั้งสี่คนเป็นจริงนะคะ ทุกข้อเลยค่ะ แล้วก็ อยากขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับความรักที่ทำให้หนูรู้สึกว่า คนคนหนึ่งเกิดมา ได้รับความรักได้มากขนาด เต็มไปหมดเลยค่ะ หนูก็ขอให้ ทุกคนนะคะ เจอสิ่งที่ ได้รู้สึกว่าตัวเองถูกรัก เหมือนที่หนูรู้สึก ก็ขอให้ทุกคน มีความสุขกับการใช้ชีวิต happy กับการใช้ชีวิต สุขภาพร่างกายแข็งแรงดูแลตัวเองดี แค่ได้รู้ว่าทุกคนสบายดี หนูก็ดีใจแล้ว
ขอบคุณมากๆ
ขอพูดเสริมอีกอย่างหนึ่งได้ไหมคะ ขอพูดเสริมอีกอย่าง เชื่อว่าเราทั้งห้าคนรู้สึกเหมือนกันนะคะว่า ขอบคุณรองจากพ่อแม่ครอบครัวเนี่ย ก็มีสมูทตี้นี่แหละค่ะ ที่มิเคลเชื่อว่า แล้วก็เพื่อนที่ MXFRUIT เชื่อว่า เป็นรักบริสุทธิ์ที่ไม่ได้ต้องการอะไรตอบแทน ก็ขอบคุณมาก ๆ ด้วยนะคะ ที่มอบความรักให้ทั้งๆที่เรายังไม่ได้รู้จักกัน ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ ขอบคุณมากค่ะ
อันนี้คือแบบว่าถ้าไม่มีทุกคนภาพในฝันของเราก็จะไม่มีแบบนี้
ใช่ เพราะฉะนั้นเราขอเก็บความทรงจำวันดีๆ วันนี้เอาไว้กับทุกคนผ่านรูปถ่ายนะคะ ขอถ่ายรูปร่วมฉลองกับเค้กวันเกิดของพวกเรานะคะ โอ้ยโคตรรักจังเลยอ่ะ
เฮ้ย ดูทำให้เพื่อนในร้องไห้เลยอ่ะ
ไหนมันอ่านว่าอะไรเราไปไปไปอ่านกันสิไป
อ๋อหนูร้องเพลงต่อไปไม่ได้แล้วทุกคนต้องชวนหนูร้องแล้วแหละ
ไหน
ไหนคะ
อ่านว่า
มองไม่เห็น
นะคะ
โอ้ เจ็บจีนะพี่
อ่านว่า MXFRUIT จะมี smoothies อยู่ข้างๆเสมอ ขอบคุณ MXFRUIT ที่มาเป็นศิลปิน So proud of you MXFRUIT ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณมากมากค่ะ So proud of you, MXFRUIT. ขอบคุณค่ะ Thank you.
Perfect สุดๆ ไปเลยแบบเต็มรูปแบบคือดูได้ที่ช่อง YouTube Tada Labels นะคะ Music Video เพิ่งปล่อยมาตอนเที่ยงสดๆ ร้อนๆ รับซัมเมอร์เลย
แล้วก็สามารถฟังได้ทุก streaming platform แล้วนะคะ Heart Popping ฝากด้วยนะคะ
เย้ฝากด้วยนะคะ Heart popping popping yeah yeah
อ่ะ ก่อนจะไป ฮะ ยังไม่จบเหรอคะเนี่ย ก่อนจะไปถึงสองเพลงสุดท้ายของโชว์เรานะคะ พวกเราก็อยากจะมาขอบคุณพี่ๆผู้ใหญ่นะคะ ที่ทำให้เกิดงานนี้ขึ้นนะคะ
ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ ก็อยากจะขอบคุณนะคะ พี่ๆทีมทาดา พี่ๆทีม ilylab นะคะ ที่ทำให้เกิดงานในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ